แป๊บนึงนะ โอเค รอมันโหลดไปซะ ฉันก็เป็นคนกากๆนะครับ โอเคได้รับคิตตันสี่อัน ครับดูในกล่องจดหมาย ได้คะแนนห้าแสนคะแนนได้หนึ่งพันเหรียญ ตกหลุมสองครั้งไปถึงด่านที่แปดของ episode หนึ่ง และยังมีความท้าทายอื่นๆอีกมากมาย ตกหลุมสองครั้งใครเขาก็ทำได้ครับ โอ้โห ตัวก็กาก ไม่แหละมั้ง อืม โอ้เล่นได้หมื่นหนึ่งมันมีคนเล่นได้ หมด โอ้ ไม่สนใจ ใช้ โอ้โห มะเขือเปาะแปะมากครับ แต่ยังให้ไปสนใจดู episode หนึ่ง อ่าเราเล่นได้สามสี่แล้ว สูงสุดสามสิบห้าอ่า โอ้โห ชุดตู้ อะไรสักอย่าง ปกป้องขั้นแปดปกป้องคุกกี้ ผลิต item เยลลี่ต่างๆช่วยทำให้ค้าง ปูพรมแดงคุกกี้ผ่านหลุมได้อย่างไร ที่เราก็จะมาเล่น ให้ดู ที่ตัวนี้หมดละมันมีมะเขืออะไรให้ดูอ่ะ โอเคเรา ก็การได้ โอเค จะเล่นได้แล้วของที่ใช้พวกนี้ นี่ ถ้าคุณยังใช้ hopping hopping ใช้ซื้อเพชรชีพหนึ่งครั้ง ไป ตัวมันจะกระโดดรอบไปยังไงครับ อืม สวยอยู่มั้งไป เราต้องจับให้ได้ จับให้ได้ จับจะได้ พลังแม่เหล็ก ไป เลือก โอเคได้แล้ว ก็ เราก็จะพาเล่นเลย โอ้ค้างอีกแล้ว โอ้ยชน ชนชน โอ้ไม่มีสมาธิโอ้สมาธิสมาธิโอ้ไม่มีเออไม่มีสมาธิ หรือว่าขึ้นหน้าจอ ไปไปไป ไป โอ้โห ไปไปไป สิบล้านแล้ว โอเค ไปสวย โอ้ยชนบ่อย ทีนี้แบบนี้แหละชอบ อืม เนี่ยเป็นไงครับ โอเค เป็นแค่นี้ครับ เปิดกล่อง ตัวสุ่มฟรี ตัวสุ่มระดับสูง โอเคนะครับ โหดโหดก็ใช้ได้อยู่ โอ้ โหของขี้กาก เติมมาเน่าเลย โอ้โห ทิ้งอันนี้ไปก็ได้ นะ จัดการสมบัติแล้วก็เอานี้ พันเจ็ด นี่เป็นไง เออมีโอกาสที่ นี้ เบอร์วิ่งผ่านพลังเจ็ดสิบ ความเร็วในการ โอ้ โหดอยู่ นี่ระดับสูง โอ้ยว่าสูงสุด โอเคมาสุ่มกันเลย โอ้ การหาขนมเรากินโอ้ย ของเน่าไอ้เน่าเอ้ย รู้สึกว่าก่อนหน้านี้จะมีอยู่แล้วนี่นะ อ่า ขายไปเลย โอเคก็จบเอ้ยยังไม่จบแป๊บนึง รับรางวัลนี่ครับผลมันจะได้อะไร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  ได้อะไรได้อะไร โอ้ได้รับผงเวทมนต์สองพันห้าเอาทำอะไรได้เออเอามาผสมได้อ่ะใครถาม โอเคพันห้า เออ โอเค เราจะมา โอเคแค่นี้ครับ ครั้งหน้าเจอกัน